และระเบิดขวดวันนี้ที่ผมจะประเดิมนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สิบสอง ขวด มีเยอะก็ใช้เยอะครับ มีน้อยก็ใช้น้อยเว้ย <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน ผมจะเริ่มต้นที่ชั้นบนสุดก่อนนะครับ มาห้องนี้เป็นห้องที่อันตราย อันตรายมากครับ อันนี้ต้องระวังนะครับนะ เผื่อใครที่ อยากจะมาทำนะครับ ห้องนี้ก็จะทีแรกเนี่ยก็จะใช้ลูกระเบิดสองลูกเนี่ยกดรัวๆไปพร้อมกันเลยสองครั้งนะครับ แล้วก็ จะใช้ถุนระเบิดมันก็จะตายในนัดเดียวเลยนะครับ ครั้งนี้เราจะใช้เป็นระเบิดขวดนะครับ กับลูกระเบิดนะครับ โจทย์วันนี้ก็คือประหยัดมากขึ้นนะครับ แหมมันจะประหยัดหรือร่วงนะครับนะ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับนะ จะประหยัดหรือร่วง หืม เปิดมาก็เฟลเลยครับ ลุย มัวแต่กดใช้เพิ่มเลือดครับ โดนซอมบี้ลุมเลย อุ้ยตัวกัดเร็ว ตัวกัดเร็วเลือดแปดสิบครับ เหลืออยู่แค่ยี่สิบเท่านั้นน่ะ อัปเดตนี้อย่างเจ๋งครับ แต่อันนี้มันโดนตัวเองนะครับ กดดู โอเค ออกมาพอแล้ว หนึ่งลูก โอเค ผมใช้ โอเค ค่อย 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 ค่อยเข้าไปค่อยเข้าไปใจเย็นใจเย็น อย่าทำให้มันสั่น เดี๋ยวมันจะยาก อย่าใจเย็นๆใจเย็นรู้สึกว่าหนาวช้ากว่าแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนก็จะหนาวเร็วกว่านี้ ผมรู้สึกว่าอัปเดตนี้ผมรู้สึกชอบอย่างหนึ่งนะไอ้ลูกตุ่มเนี่ยมันโดนซอมบี้ได้เว้ย โคตรโคตรดีเลยแหละแถมอัปเดตนี้เนี่ยยังมีระเบิดขวดมาให้เล่นด้วยนะครับประหยัดเข้าไปอีกนะครับ หลบก่อนหาที่หลบ หลบ เฮ้ยทุกคนทุกคน ผมมีแผนอย่างนี้ทุกคน ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยเราสามารถลอบได้เว้ย พอลอบแล้วนะครับผมก็จะใช้ skill นี่แหละผลักเลย ทำให้มันโดนลูกตุ้มแบบสองป๊อกนะครับไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะ มันไม่โดนแบบสองป๊อกเว้ยมันโดนแค่ป๊อกเดียว แต่อย่างน้อยก็ง่ายกว่าที่ผมคิดไว้นะครับนะ <laughs> อัปเดตนี้อัปเดตนี้ไม่โคตรเถื่อนเลย ซอมบี้รู้สึกว่าซอมบี้ไม่ชอบสิ่งนี้ครับ ถ้าเป็นผู้เล่นก็คงจะไม่ชอบเหมือนกันแหละ ทีแรกก็จะแบบมีแรงไงครับช่วงแรกก็มาเล่นเกมนี้ก็มีแรงนะครับนะในช่วงหลังๆไม่ไหวครับก็จะมีเลื่อยไปแล้วก็เนี่ยหน้าไม้เลย อุ้ยมีมีศพอยู่ด้านในตายอยู่ด้านในเลย <laughs> สมควรเก็บไหมไม่ไม่มีทาง เก็บทำไมแล้ว เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวก็ตายอีกนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าโดนตัวนี้ก็คือหนาวแบบสั่นเลยนะแต่ว่าตัวนี้ไม่สั่นครับขึ้นมาแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะตายก็คือจะตายเพราะประหยัดนี่แหละ เฮ้ยอย่าอย่าค้างดิอย่าค้างอย่าค้าง โอเค โชคดีไปเปิดให้เร็วๆครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะลงในโหมด hard ด้วยเพราะว่าผมอยากรู้ไงครับทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันแหละครับ แต่บางคนเขาก็ไม่ซีเรียสนะครับก็ถ้ามีเยอะก็ใช้ไปเลยถ้าไม่มีก็ไม่ใช้อะไรพวกนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะครับ ตัวนี้ผมจะฆ่าไปเลยตัวนี้เขาบอกว่าไม่ต้องฆ่าก็ได้นะของผมฆ่าครับเพราะว่ามัน เดี๋ยวมันติดเพราะว่ามันเยอะไงครับ ถ้าซอมมันจะติดเพราะว่าซอมบี้เยอะนี่แหละครับ โอเค ตรงนี้ก็สามารถใช้ป้ายจราจรหรือว่าเลื่อยเนี่ยสามารถลอบไปได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลอบให้ดูนะครับ หรือว่าจะใช้หน้าไม้พวกปืนอะไรพวกนี้ก็ได้นะ โอเคเข้าไปเลยแล้วกัน ซอมบี้มันอยู่ด้านในหน่อยโอเคเอาอย่าให้มันมาอยู่ตรงปลายมากนักนะครับเดี๋ยวมันเล็งยากน่าจะหมดแล้วล่ะครับค่อยๆขยับออกไปแล้วก็ อืมลูกระเบิดน่าจะลูกระเบิดก่อนได้ แต่ว่าอันนี้ก็ใช้ผสมกันก็ได้นะประมาณนี้ลองหย่อนดูก่อน ไม่ได้ ค่อยๆขยับค่อยๆขยับหย่อนได้ไหม ไม่ได้ครับค่อยๆอีกค่อยๆอีก อุ้ยน่ากลัวจัด ค่อยๆมือต้องเบาๆนะครับ โอเคถ้าได้แล้วก็คือลูกระเบิดตามเลยครับ โอเคมันมันไม่เหมือนกับสูตรที่เราเคยเห็นน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับสูตรของผมเนี่ยก็น่าจะอันตรายนะครับนะแต่ว่าก็ลองลองดูได้นะครับลองดูได้แต่ต้องมีตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรอก่อนก็ได้รอหมอพลังจิตมาก่อนก็ได้ครับ วันนี้ก็ตามที่ผมคาดไว้เลยเป๊ะๆไม่มีผิดพลาดนะครับนะ ส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าใครจะสู้ด้วยอะไรนะครับ มันก็เราสามารถออกมาได้นะครับออกมาค่อยๆนะครับ ทำความคุ้นชินกับตัวนี้นะครับ ของผมก็จะบางทีก็ใช้หน้าไม้ก็ได้นะครับ นี่มันง่ายกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะแล้วก็ลูกระเบิดเนี่ยผมใช้ไปตั้งแต่ห้องบนใช่ไหมครับห้องบนเนี่ยใช้ไปหนึ่งลูกห้องด้านล่างเนี่ยก็ใช้ไปหนึ่งลูกโอเคนะครับแล้วก็ ระเบิดขวดเนี่ยใช้อยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเอาแค่มาผสมนะครับนะ ก็เรียกได้ว่าอุ้ยเกินคาดครับคุ้มกว่าที่ผมคิดไว้อีก ทีแรกก็คิดว่ามันจะ มันไม่เป็นตามเป้าของผมนะครับนะแต่ว่าอันนี้ก็ลองทดลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็เลยเอามาฝากกันวันนี้นะครับผมจะลงในโหมด hard ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับ เพราะว่าอยากไปลองในโหมด hard ว่ามันจะใช้เยอะแค่ไหนนะครับห้องนี้ก็ ใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ระเบิดขวดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับใช้ผสมกันแต่ว่าวิธีโยนเนี่ยก็จะแปลกตาออกไปหน่อย สำหรับใครที่ไม่อยากโดนต่อยนะครับ ก็สามารถมาฆ่าตัวนี้ก่อนได้ ถ้าในโหมด hard เนี่ยผมก็จะปรับเลื่อยตรงนี้ ให้กลายเป็นเลื่อยแบบนี้ ติดเครนแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมดธรรมดาไงครับ ผมก็เลยอ่ะเป็นเป็นเลื่อยแบบนี้โหดกว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าเนี่ยปรับให้เป็นแบบนี้ด้านบนนะครับ Diablo ด้านล่างก็เป็นเครนนะครับ แล้วก็ตัวนี้แล้วแต่เลยจะใส่อะไรนะครับ ซอมบี้พวกนี้ถ้าที่มันเป็นตัวเล็กๆเนี่ยเป็นทหารเนี่ยให้ฆ่าให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปปรับตรงนี้ให้มันเป็นวิ่งเร็วนะครับ แล้วก็อาจจะมีปืนไว้ล่ออะไรพวกนี้นะครับ สำหรับใครที่มี skill ผลักยิ่งจะดีเข้าไปใหญ่นะครับ เนี่ยมันสามารถผลักได้พอมันผลักแล้วมันก็จะต่อยเราไม่ได้ไง ไม่รู้ว่าบัฟจะหายหรือยังนะครับนี่จะปาไปประมาณสามสิบนาทีแล้วอ่ะ พอตัวอ้วนมันเข้าใกล้เราได้แล้วเกือบจะได้แล้วนะครับเราก็กดใช้วิ่งเร็ว มันก็จะตามเราไม่ทัน พวกซอมบี้กัดเร็วเนี่ยก็ไม่ต้องนะไม่ต้องไปฆ่าก็ได้นะ มาฆ่ารอบเดียวเลยก็ได้นะครับคือเราต้องเราต้องจัดท่าให้มันก่อนนะให้ซอมบี้ตัวเล็กมันตีโดนเราก่อนอะไรพวกนี้ โอเค ถ้าเรายิงโดนมันแล้ว มันก็ตีโดนเราแปลว่าใช้ได้ โอเคได้แล้ว เข้าไปด้านละ ด้านในเลย เข้าไปด้านในเรียบร้อย ก็จะเหลือยักษ์ครับ ก็วิธีฆ่าก็หน้าไม้ได้ครับ หน้าไม้ได้ พวกนี้เนี่ย คือทำยังไงก็ได้ให้มัน damage สัก สามร้อยอะไรพวกนี้เนี่ย พอจะฆ่าตัวธรรมดาเนี่ยตายได้นะครับ ส่วนพี่อ้วนเนี่ยแหละ ไม่ตายก็เราใช้หน้าไม้ได้ครับ เพื่อจะฆ่าตัวนี้ให้ตาย เพราะฉะนั้นแล้ว อ่ะ อีกหนึ่ง ใช้ระเบิดขวดสองนะครับ คือปรับลดลงไม่ได้ ในโหมด hard แต่ถ้าในโหมดธรรมดาได้โอเค ลูกระเบิดหย่อนลงเลย ถอยออกมา ปรับลดไม่ได้นะครับ ต้องเป็นระเบิดขวดสองอันอย่างเดียว คือพยายามปรับลดแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับ มันไม่ยอม ค่อยๆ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 วิ่งไปวิ่งไป รอจังหวะ รอจังหวะมันตี โอเครอดแล้ว สองร้อยเริ่มอันตรายแล้วครับ อย่างน้อยก็ประหยัดปืนแล้วนะอยากจะผลักตัวนี้ให้มันโดนลูกตุ้มสองทีอย่างเลยฮะ ไม่น่าผลักมันโดนสองครั้งได้ น่าจะให้มัน มันน่าจะโดนครั้งเดียว โอเค อัปเดตนี้แค่เหลือแค่หกสิบเท่านั้น แล้วก็จะทำยังไงดีวะ จะไม่ให้โดนต่อย วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ มันไกลไปไหมเนี่ย ผมว่ามันไกลไปนะ ต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้ โอเค ตายครับไม่รอด นั่นไง ที่สองยังไม่ถึงครับตายเลย <laughs> เลื่อยไปหนึ่งที เรียบร้อย ถ้าเราไม่แต่งตัวนี้มานะครับ มันจะพวกเลือดหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะไม่มีทางตายเลย ถือว่าหน้าไม้เนี่ยช่วยได้ดีมากนะครับ ทั้งในโหมดธรรมดาและโหมด hard นะ ไม่ได้ ต้องขยับออกมาอีกใช่ไหม หาได้แล้ว แล้วก็ตามด้วยระเบิดขวดอีกหนึ่ง แล้วก็ปรับเปลี่ยนเป็นลูกระเบิดอีกนะครับ รอจังหวะที่ซอมบี้ตัวอ้วนเนี่ย มันเหลือสักเจ็ดสิบ มัน มันเป็นอะไรที่วกวนดีนะ มันเป็นอะไรที่ โอเค ขาดระเบิดขวดอีกหนึ่ง ครั้งนี้อันตรายครับ ในโหมด hard ก็จะใช้อยู่ที่สองลูกนะครับ ส่วนระเบิดขวดตรงนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนหน่อย ก็จะใช้อยู่ที่สามขวดนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ย buff ก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันว่า buff พลังจิตเนี่ยมันช่วยได้เหรือในโหมด hard นะครับ ถ้า buff หมดไปเนี่ย ในโหมด hard จะเป็นยังไงนะครับ แล้วค่อยตามด้วยระเบิดครับ ไม่ต้องถอยนะครับ ยืนอยู่นั่นเลย โอเค แล้วตามด้วยลูกระเบิด ถามว่ามันต่างกันไหม หรือมันไม่ได้ต่างนะครับ มันไม่ได้ต่างกันเลย แม้แต่นิดเดียว มันไม่ได้ต่างกันเลย สรุปก็คือง่ายๆเลย ในโหมด hard ใช้ไม่ได้นะครับ มันไม่ได้ลดลงเลย มันก็ยังอยู่ที่เดิมของมันนั่นแหละครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยระเบิดขวดก็ยังคงจะใช้อยู่ที่สามขวดเหมือนเดิม แล้วลูกระเบิดเนี่ยก็คงใช้อยู่ที่สองเหมือนเดิมนะครับ สรุปก็คือไม่ได้ลดลงนะครับในโหมด hard แต่ถ้าในโหมดธรรมดามันจะลดลงนั่นเองนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย